โรงพยาบาลสูงเม่น จังหวัดแพร่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงพยาบาลสูงเม่น เป็นโรงพยาบาลชุมชน ขนาด สามสิบ เตียง มีผู้ป่วยมารับบริการจำนวนมาก ทั้งผู้ป่วยในและนอก ชุมชนอำเภอสูงเม่น มีประชากรมากกว่า เจ็ดหมื่น คน ทำให้ประชาชนต้องไปใช้บริการที่โรงพยาบาลแพร่เป็นจำนวนมาก คณะกรรมการพัฒนาโรงพยาบาลสูงเม่น จึงมีมติที่จะขยายและยกระดับโรงพยาบาลสูงเม่น ให้เป็นโรงพยาบาลขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง แต่พื้นที่โรงพยาบาลสูงเม่นในขณะนั้นมีเพียง ห้า ไร่เศษ ไม่เพียงพอในการขยาย ด้วยการสนับสนุนจากประชาชนทุกภาคส่วน วัด โรงเรียน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล องค์กร ชมรม บริษัท ห้างร้าน คณะครู คณะอาสาสมัคร คณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุข คณะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสูงเม่น กองทุนหมู่บ้าน คหบดี ผู้นำชุมชน จากองค์กรและบุคคลหลากหลายอาชีพทั้งในและนอกจังหวัดแพร่ ทำให้ประสบความสำเร็จในการจัดหาที่ดิน ยี่สิบสี่ ไร่ สองงาน หกสิบสี่ ตารางวา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีการจัดทำมาสเตอร์แพลนของโรงพยาบาล ได้จัดทำแผนคำของงบประมาณ ห้า ปี และได้เริ่มการก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอก ห้า ชั้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับงบก่อสร้างอาคารผู้ป่วยใน หกสิบ เตียง สอง ชั้น พร้อมลิฟต์ และทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้สนับสนุนการทำถนนทางข้ามคลองชลประทาน และถนนหน้าโรงพยาบาลกว้าง สิบหก เมตร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับงบประมาณสร้างรั้วทึบ รั้วโปร่ง ป้ายชื่อ เสาธง ประตู ระบบไฟฟ้า ระบบประปา ถนนในบริเวณอาคารบริการ และเปิดให้บริการโรงพยาบาลสูงเม่นแห่งใหม่ อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อากาศร่มเย็นนะคะ เหมาะสมที่สุดในการจะกระทำพิธีมงคลใด ๆนะคะ ซึ่งเป็นวันนี้นะคะก็เป็นวันที่จะจดจำไว้ในจิตใจนะคะจารึกไว้ในใจ
โรงพยาบาลชุมชนเอฟ หนึ่ง ขนาด หกสิบสี่ เตียงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีห้องผ่าตัดเพิ่มเป็น สี่ ห้อง หอผู้ป่วยหนัก ไอ ซี ยู รับผู้ป่วยหนักได้ แปด เตียง จำนวนเตียงรับผู้ป่วยฉุกเฉินเพิ่มขึ้น ห้องพิเศษเพิ่มเป็น สิบ เตียง ทำให้โครงสร้างของโรงพยาบาลสูงเม่น แข็งแรงงดงามและทันสมัย โรงพยาบาลสูงเม่นแห่งใหม่ เน้นการให้การรักษาพยาบาล โดยเพิ่มศักยภาพการให้บริการ โอ พี ดี ชั้นหนึ่ง บริการผู้ป่วยนอกทั่วไป ด้วยระบบสมาร์ท โอ พี ดี ตู้คีออสก์ โอ พี ดี Paperless Telemedicine และ Telepharmacy การดูประวัติผู้ป่วยด้วยระบบเชื่อมโยงเครือข่าย ทั้งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และโรงพยาบาลอื่นๆ การนัดออนไลน์ การรับส่งยาถึงบ้าน Health Rider และภายในอาคาร โอ พี ดี ชั้นหนึ่ง โรงพยาบาลสูงเม่นแห่งใหม่นี้ มีพื้นที่กว้างขวางไม่แออัด สะดวกสะอาดสวยงาม เป็นที่พึงพอใจของผู้รับบริการเป็นอย่างมาก โอ พี ดี ชั้น สอง บริการผู้ป่วยนอก โดยแพทย์เฉพาะทางจากโรงพยาบาลสูงเม่นและโรงพยาบาลแพร่ อายุรแพทย์ ศัลยแพทย์ทั่วไป ศัลยแพทย์กระดูกและข้อ ศัลยแพทย์ทางเดินปัสสาวะ จิตแพทย์ กุมารแพทย์ และกลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟู ชั้น สาม หน่วยผู้ป่วยหนัก ไอ ซี ยู รองรับผู้ป่วยหนักที่มีอาการหนักหรือซับซ้อนได้ แปด เตียง หน่วยทันตกรรมให้บริการปรึกษาและรักษาทันตกรรม โดยแพทย์เฉพาะทางจำนวน หก เตียง และกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ให้บริการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการ หก สาขา และรับบริจาคเลือด ชั้น สี่ งานห้องผ่าตัด สี่ ห้อง สามารถตัดต่อเส้นเลือดเพื่อเตรียมผู้ป่วยไตวายในการฟอกเลือด ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียม และงานส่องกล้องระบบทางเดินอาหารส่วนต้นและส่วนปลาย ซึ่งสามารถลดระยะเวลาการรอคอยการผ่าตัดของผู้ป่วยที่โรงพยาบาลแพร่ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังจัดทำโครงการผ่าตัดต้อกระจก โดยความร่วมมือของโรงพยาบาลบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร จัดตั้งหน่วยบริการผ่าตัดแบบวันเดียวกลับ ชั้น ห้า งานบริหารสนับสนุนบริการ ห้องระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นหัวใจของระบบข้อมูลของโรงพยาบาลที่มีความปลอดภัยสูง ห้องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ซี ที สแกน รองรับผู้ใช้บริการจากสถานพยาบาลทุกแห่งในจังหวัดแพร่ ตึกผู้ป่วยในสองชั้น หกสิบ เตียง มีห้องพิเศษ สิบ ห้อง ห้องแยกโรค สอง ห้อง และห้องแยกสำหรับพระภิกษุสามเณร สี่ เตียง โรงพยาบาลสูงเม่นแห่งเดิม เน้นการให้บริการปฐมภูมิ ส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค ตลอดจนสนับสนุนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สิบหก แห่ง ชั้นหนึ่ง เปิดบริการตรวจสุขภาพ คลินิกผู้สูงอายุ งานส่งเสริมสุขภาพประชาชนทุกกลุ่มวัย งานระบาดวิทยา งานควบคุมป้องกันโรคติดต่อและไม่ติดต่อ ชั้น สอง ศูนย์มินิธัญญารักษ์ของจังหวัดแพร่ สิบหก เตียง ศูนย์ชีวาภิบาลประกอบด้วยโฮมวอร์ด และอยู่ระหว่างจัดเตรียมห้องพิเศษจำนวน สิบ ห้อง รอบๆอาคารบริการประกอบด้วย คลินิกแพทย์แผนไทย ฝังเข็ม หน่วยไตเทียม สิบ ยูนิต และหน่วยสนับสนุนบริการ งานซักฟอกและจ่ายกลาง โรงอาหาร คลังยาและเวชภัณฑ์ ตลอดจนบ้านพักบุคลากรทั้งหมด การยกระดับโครงสร้างและการให้บริการ ส่งผลให้โรงพยาบาลมีสถานการณ์การเงินอยู่ในระดับดี สะท้อนถึงประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปี สองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มอบทุนการศึกษาให้พยาบาลปีละ ห้า ทุน ร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลสูงเม่น รองรับการขยายโรงพยาบาลเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียงในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นอกจากการปรับโครงสร้างอาคารสถานที่ การยกระดับบริการดังกล่าวแล้ว โรงพยาบาลสูงเม่นยังให้ความสำคัญกับการดูแลผู้รับบริการด้วยหัวใจดุจญาติพี่น้อง การดูแลเอาใจใส่และการพัฒนาบุคลากรให้มีศักยภาพทั้งด้านวิชาการ และคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ โรงพยาบาลคุณภาพ เทคโนโลยีทันสมัย ผู้รับบริการประทับใจ ผู้ให้บริการมีความสุข